เนี่ยต้องวิแยกให้ดีนะอาจารย์จะต้องตรวจซักประวัติตรวจร่างกายให้ชัดเจนก่อน ไม่ใช่สุ่มสี่ห้าไปนวดเขา ไปรักษาโดยไม่รู้เรื่องไม่ได้ อ่าตอนนี้จากการตรวจแล้วเราก็เจอภาวะกล้ามเนื้อที่เกร็งตัวโดยเฉพาะคือ กล้ามเนื้อแฮมสตริงของข้างซ้ายนะเนี่ยตอนนี้ตึงอยู่ใช่ไหมครับ นะวิธีการก็ยืดกล้ามเนื้อตัวนี้ก่อน นะเพื่อคลายเวลาเรายืดท่านี้จะยืดถึงกล้ามเนื้อก้นด้วยกล้ามเนื้อก้นก็จะตึง นะ นะก็ยืดพอประมาณเจ็บบอกนะเอาตึงพอประมาณเนี่ยตึงใช่ไหม ตึงเหมือนเชือกคลาย นะเรากำลังยืดให้กล้ามเนื้อคลายแทนการนวดถ้านวดมันใช้เวลามาก นวดแล้วมันก็เด้งกลับอีก ส่วนใหญ่การยืดกล้ามเนื้อเนี่ยจะเร็วที่สุด หรือเราอาจจะถ้าเป็นไปได้เราก็นวดพร้อมกับการการยืด อ่ายืดอย่างเดียวก็ไปแล้วนั่นแหละ เนี่ยตึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
คลายเอาสิบวินาทีก็พอ นะ ก็เบาเดี๋ยวก็เบาแล้ว พอเรายืดครั้งที่สองครั้งที่สาม อดทนนะเจ็บมากไปต้องบอกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคลายก็เหมือนท่าที่อาจารย์ให้สอนยืดกันนะ
ค่ะ
แต่นี่เราทำให้เขา งั้นผมโปรแกรมเราก็สามารถสอนให้คนไข้ทำเองได้
ค่ะ
เห็นไหมไม่ได้ยากเลย หมอมันมั่วกันเยอะ ตึงเนาะตึงจากเส้นนะกล้ามเนื้อ อ่าคลาย นะแล้วอีกส่วนหนึ่งเวลาคนเรายืนเดินมากก็น่อง เพราะกล้ามเนื้อน่องก็จะต่อเนื่องกับ กับข้อพับเข่าอาจจะต้องการยืดน่องไปด้วย ยืดในท่านี้เห็นไหมลำแขนตึงตึงไหมตึงน่องใช่ไหม นะครับก็ช่วยยืดไปด้วย hamstring gastroc ต้องยืดทั้งคู่ เพราะถ้าเราตรวจว่าถ้าเป็นหมอนรองกระดูกแล้วเราจะไปดัดหลังไปยืดหลังไปอะไรต้องระวังมากๆครับโอกาสจะหลุดมากขึ้นได้จากหมอนี่แหละ หมอหลายคนไม่รู้ตรวจไม่เป็น โดยเฉพาะหมอนวดไทยเรา ยังไม่เข้าใจ การยืดน่องนะท่านี้ยืดน่อง
เรียบร้อย
เพื่อให้กล้ามเนื้อน่องคลายตัวด้วย เพราะเชือกเส้นนี้ก็มาเกาะตรงนี้ก็ดึงรั้งทำให้ตรงนี้ตึงได้
ค่ะ
งั้นเราต้องเช็คทั้งหมดอ่าตอนนี้เริ่มไปได้ดีขึ้นแล้วเห็นไหม นะเริ่มเนี่ยถ้าเราฟีลลิ่งได้เนี่ยตอนนี้แรงต้านก็ไม่เยอะแล้ว
อืม
เห็นไหมใช่ไหมไปได้สบายขึ้นใช่ไหมไม่ค่อยเจ็บแล้วใช่ไหมเห็นไหม ทีแรกขนาดนี้ก็ตึง
ค่ะ
นะพอมันตึงอยู่พอเรายืดปั๊บพอหย่อนก็ไปได้เห็นไหม องศาก็มากขึ้น กล้ามเนื้อเขาก็จะคลายรู้สึกเบาขึ้นเองนะ ไอ้ที่เขารู้สึกตึงล้าวลงมามันเป็นความรู้สึกที่ตึงของกล้ามเนื้อ นะไม่ใช่อาการปวดของระบบกล้ามเนื้อจากระบบประสาทแต่เกิดจากการกล้ามเนื้อเนี่ยหดตัวแค่นั้นเอง วิธีแก้ก็คือยืดเขา
ค่ะ
อ่าคลายพักพักพัก ให้เขาพักด้วย
<laughs>
เพราะว่าการยืดเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันฮะยืดพอประมาณไม่ ยืดมากไปเดี๋ยวเดี๋ยวกล้ามเนื้อฉีกขาดได้เหมือนกัน ขนาดบางคนมาเนี่ยจะผ่าเขาตรงนั้นเลย
ค่ะ
อ่าอีกท่าหนึ่งนะครับชันเข่า ท่านี้อาจารย์จะเน้นยืดกล้ามเนื้อสะโพกซึ่งตึงอยู่ นะครับจับไขว้ขวาอย่างนี้นะแล้วก็กดลง กดลงไปเฉียงไปที่ไหล่หัวหัวไหล่ขวาตึงไหมเห็นไหมตึงตรงก้นใช่ไหมข้างๆอ่ะ ตรงกลางด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าก่อนนอนตื่นนอนทำท่าพวกนี้นะจะช่วยได้เยอะ นะมันเป็นภาวะกล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็หดรั้งแค่นั้นเองหดแต่หดไม่มาก งั้นวิธีรักษาคือการยืด stretching หรือออกกำลังกาย คลาย ก็เบาแล้วเลือดก็โฟลว์ เวลาเรายืดเนี่ยกล้ามเนื้อจะตึงแล้วจะไปรัดเส้นเลือดไว้ พอเราผ่อนเลือดมันก็โฟลว์ขึ้น แทนการนวดได้เลย อ่ะคลายตึงเนาะตึงตรงก้นใช่ไหม แต่ปล่อยแล้วรู้สึกเป็นไง โล่งใช่ไหมเบาสบายเห็นไหม
อืม
ใช่ไหมเบาแป๊บเดียวเอง ไม่ต้องนวดเป็นชั่วโมงหรอก <laughs> เราแก้ได้แป๊บเดียวเร็ว ยืดกดเดี๋ยวเราฝึกกันเองนะ อ่ะคลายเอาพอประมาณ เนี่ยโล่งเลือดเริ่มโฟลว์แล้วเห็นไหม
ค่ะ
วุบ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 ร้อนวุบวุบวุบวาบแล้วเห็นไหม
อืม
ครับเลือดเริ่มสูบฉีดแล้วครับ กดแล้วก็เฉียงไปทางไหล่นิดนึงแล้วก็ค้างไว้ตรงจุดที่เขาตึงนะตึงพอประมาณ อ่ะคลายอาจารย์ก็ทำหลายๆครั้ง ให้เลือดเดินพอปล่อยเลือดก็โฟลว์พอไปมันก็ยืดเลือดก็ถูกกักไว้จากการกล้ามเนื้อมันกดไว้ แต่พอเรายืดใหม่ก็ได้องศามากขึ้นเพราะกล้ามเนื้อเดิมก็จะหย่อนตัวเห็นไหมองศาเริ่มเข้าใกล้
เริ่ม
เห็นไหมเมื่อกี้ไกลทีแรก
ค่ะเมื่อกี้ค่ะ
นะเนี่ยเขาก็สบายขึ้นแล้วไม่ค่อยหน้าหยีแล้ว ทีแรกจะตึง <laughs> หลับตาหยีเลยใช่ไหม นี่คือแก้กล้ามเนื้อสะโพกนะหรือกลุ่มกล้ามเนื้อสลักเพชรแถวนั้น ซึ่งก็เป็นคนที่ปวดหลังให้ดูเลยว่า สะโพกกับหลังจะมาด้วยกัน สองมัดนี้ ไป สบายไหมรู้สึกโล่งเนาะ รู้สึกโล่งสบายเลย
อืม
นี่แหละแค่นี้เอง เดี๋ยวเราให้ความร้อนอุลตราซาวด์ สอนกล้ามเนื้อก็สบายแล้ว ถ้าอยู่บ้านกระเป๋าน้ำร้อนช่วยได้ ได้เข้าช่วยตัวเองกระเป๋าน้ำร้อนประคบแล้วยืดกล้ามเนื้อตามที่หมอบอก
อือฮึ
นะครับ ก็หายอีกท่าหนึ่งท่าท่าอุ้มลูกนะครับ ก็คล้ายกันไขว่ห้างเหมือนกัน แต่เราจะจับปลายขาอย่างนี้ลงกดลงไป กดลงไปพร้อมกันทั้งแข้งนี้ ตัวนี้จะเน้นยืดกล้ามเนื้อ gluteus maximus มากขึ้น แล้วก็หกมัด อ่า <laughs> เจ็บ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 นะ นะ ครับ
คุณมาดูสิคะ
มาดูได้ครับ
อยู่บ้าน
เอาไปสอนกันได้
อยู่บ้านจะได้ทำให้กับเขา
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ลง YouTube แล้วไปดูแล้วกันนะ
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคลาย พักพักพักเห็นไหม นี่ยืดกล้ามเนื้อก้นที่ก้นคุณหด กล้ามเนื้อมันหดมันเลยตึงล้างไป ถ้ากล้ามเนื้อก้นบอหย่อนสบายเลือดเดินถูกก็ก็หาย แต่ที่นี้ทำไมมันเป็นอีกก็เราใช้งาน เพราะฉะนั้นเราต้องเอ็กซ์ไซส์ต่อเนื่อง ช่วยตัวเองตลอด อ่า มัดนี้โดนโดนจังๆเลย นะครับ ไปโดนหกมัดเล็กข้างใน
อ่า
อันเนี้ย ดูกล้องฉันอ่ะดูมุมกล้องเลย อ่าให้เห็นท่าเดี๋ยวจะได้ไปดูเอง อันนี้เรียกท่าอุ้มลูก ถ้าสอนเขาทำเองนะ เอามือกอดอย่างเงี้ย สอนมาสองข้าง อ่า ดึงครับ อันนี้จะสอนให้เขาทำเองนะ ดึงเข้าไปครับ
ค่ะ
ตึงแล้วก็หยุด ตึงเท่าที่ทนได้นะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คลายครับ เออ พัก ทำใหม่ เห็นไหม ให้เขาทำเองนะ ถ้าดีขึ้นเนี่ยเขาเริ่มเข้าใกล้อกมากขึ้นแล้วเส้นเริ่มหย่อนเยอะแล้ว
อ่า
บางคนทำใหม่ๆนี่โอ้โห อยู่แค่นี้เอง คลาย ให้แค่เขาเดินนี่ให้เลือดเขาเดินแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องรีบทำ หายใจเข้าออกลึกๆด้วย เวลาเราเจ็บเราจะกั้นหายใจ อย่าลืมอย่าให้คนไข้ทำต่อเนื่องมากเกินไป อ่ะ
ค่ะ
กดลงไปครับ เอาตึงเท่าที่ทนได้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คลายพัก สึกไงครับ เบาไหม เห็นไหม แรกๆจะตึงมาก พอทำบ่อยๆมันก็หย่อน
ค่ะ
นี่แหละมันแพ้การบริหาร อ่ะ เริ่มเข้าไปใกล้มากขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ดีขึ้นเลยใช่ไหมหย่อนแล้ว
อืม
นี่ยังไม่ได้แก้เส้นหลังนี่นี่แก้เส้นสะโพกก่อน นะครับ เดี๋ยวหลังก็จะใช้การนวดการยืดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออ ตอนเจ็บนี่สิบทำไมมันนานแท้ <laughs> ใช่ไหมอ้าวทำเองครับลองทำไปให้ตึงเต็มที่นะครับ เนี่ยตรงนี้จะตึงมากเขาก็จะเจ็บหมดกล้ามเนื้อตัวนี้ดึงรั้งมานี่ นะเป็นภาวะของลมปลายปัตคาดหรือภาวะกล้ามเนื้อ ที่เกร็งตัวแล้วหดรั้ง นั้นการนวดเราการนวดการออกกำลังกายหรือสีดัดตนจึงมีประโยชน์มากๆไม่ใช่จะกินยาฉีดยาดึงหลังอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเขาไม่ได้เป็นที่หลังไปดึงหลังจึงไม่มีประโยชน์
อืม ค่ะ
เห็นไหมเราต้องตรวจแยก ถ้าคนไหนทับเส้นอาจารย์หนุนมีเครื่องดึงหนุนอาจารย์ก็มีเครื่อง นะแต่นี่เขาเป็นแค่กล้ามเนื้อก็ต้องรักษาที่กล้ามเนื้อ
อืม
ไม่ต้องไปจำอะไรเลย ตรวจให้รู้ว่าเป็นอะไรแค่นั้นเองนะ ลองไหมอ่าโอเคจับเหยียดออกมาออกก่อนนะ อ่านอนดูรู้สึกเป็นไงตอนนี้ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ลั่นน้อยลง
หน้าน้อยลงเพราะเส้นมันหย่อน
แต่แต่แต่ก่อนมันจะลั่นแบบทุกจังหวะ
ถูกต้องเพราะเชือกมันตึงอะครับพอเชือกตึงๆเราเราดึงมันก็จะไปครูดกับพวกอะไรต่างๆเขาใช่ไหม
อืม
แล้วอาการเบาการตึงรั้งเป็นไง รู้สึกเบาแล้วใช่ไหมเห็นไหมคล้ายกันแล้วใช่ไหมซ้ายขวา ดีดีข้างนู้นจะตึงกว่าอีก <laughs> ยังไม่ได้ทำ <laughs> ใช่ไหมไอ้ข้างนี้ทำแล้วเบากว่าข้างนู้นแล้ว เราสามารถทำได้ทั้งสองข้างท่าที่หมอสอนเมื่อกี้เนี่ย อีกท่าหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ลืมทำให้อ่ะ รับชันเข่าชันเข่าข้างนั้นหน่อยกอดกอด ท่าแรกเลยให้กอดเข้าหาอกก่อนแล้วเฉียงไปที่ไหล่กดเฉียงไปที่ไหล่ใช่ถูกต้อง อ่ะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคลาย นะ อ่ะทำใหม่ทำได้เรื่อยๆถ้ามันไปตึงน้อยเราก็ดึงให้มันมากขึ้น นะครับเพิ่มองศาการดึงให้มากขึ้น เส้นก็จะก็คลายเร็วกล้ามเนื้อจะคลายตัวเร็ว นะ นะสองท่านี้ก็แกบจะหายแล้ว เดี๋ยวลองมาก้มใหม่ดิ เขาจะเบาเลยความตึงที่เราตรวจไว้ตั้งแต่แรก เราต้องตรวจเปรียบเทียบกัน อ่า นะ ท่านี้นะสองท่าแล้วเนาะโอเค ท่าที่สามนะครับอ่าดูนะ เราเราต้องการจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกเหมือนกันนะครับดูนะครับดูเราจะไขว้ขาไปฝั่งนี้ อันนี้นะ มือนี้จับเตียงไว้มือนู้นมาจับขา กดลงไปแล้วก็หันหน้าตรงข้ามครับถูกต้องกดลงไป ท่านี้ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกจะทำไม่ได้มันจะปวดจะหลุดมาก
อืม
นั้นถ้าเราตรวจแล้วว่าไม่ใช่หมอนรองกระดูกถึงทำได้นะครับให้ระวังด้วย บางคนเอาท่าไปแล้วไม่วิเคราะห์ อันนี้จะตึงตรงนี้ถูกไหม
ครับ
ตึงตรงสะโพก หนึ่งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคลายพักครับ พักในท่านี้ก่อนก็ได้นะครับ ให้เลือดเขาเดินแล้วทำใหม่ เนี่ยนี่สามท่าหลักที่ใช้แก้กล้ามเนื้อสะโพก ในกรณีที่ไม่มีหมอนรองกระดูกทับเส้นนะ ถ้าหมอนรองกระดูกทับเส้นต้องต้องต้องระมัดระวัง เพราะเวลาที่เราบิดอะไรโอกาสหมอนมันจะปลิ้นหลุดได้ นี่เราต้องมั่นใจแล้ว เป็นที่ระบบกล้ามเนื้อ อ่าอ่าไป บางคนหมอนเห็นท่าบริหารก็เอาไปทำมั่วหมดก็ไม่ได้อีก สอนท่าบริหารผิดก็ทำให้เขาแย่ได้ นะครับ ทุกอย่าง อ่าคลาย เออเบาไหมรู้สึกดีขึ้นใช่ไหม อีกหน่อยข้างนู้นก็ต้องทำครับ เพราะเราเราใช้งานเราใช้เรายืนเราเดินกล้ามเนื้อเพียงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นมากกว่า เราเน้นข้างซ้ายแต่ก็ทำข้างขวาด้วยเวลาทำเซตหนึ่งถ้าทำได้สักสิบครั้งยิ่งดีเนาะโอเคสามท่าละเห็นไหม โอเคปล่อยกลับสบายตอนนี้เราลองมายกดูใหม่ครับ ยังไงเบาเลยเห็นไหมไม่ค่อยตึงแล้วถึงเก้าสิบเลย นี่ก็คือ อาจจะเพิ่มไปอีกนิดนึงเพื่อจะเพราะว่าเส้นมันหดมากจะเพิ่มไปเห็นไหมไม่ค่อยตาหยีเท่าไหร่ละ ทีแรก <laughs> เจ็บมากเพราะตอนนี้เราคลายไปเยอะแล้วเห็นไหม นี่ถ้าตัวอย่างก็ไปให้ชิดนะครับดึง นี่ตึงบ้างเนาะอ่าเดี๋ยวอาจารย์ช่วยฝืนอีกนิดนึง อ่าคลาย นะเราก็ต้องคลายพักเขาด้วยจะไม่ได้ทำต่อเนื่องนะ ตึงไหม อีกเส้นหนึ่งที่มักจะมีปัญหาคือเส้น tensor fasciae latae ด้านนอกเนี่ย นะวิธีการนี่โทษนะ จับขาเหยียด กดลงไปเพื่อจะยืดเส้นนี้ นะแล้วล็อกที่สะโพกไว้ดูนะ ล็อกสะโพกไว้ไม่ให้สะโพกไม่ให้ตัวเขาหมุนตามถ้าหมุนตามแล้วเส้นมันจะหย่อน เราจะล็อกไว้แล้วก็กดลงนี่ ถึงไหม ถึงไหม ตึงข้างเลยนะ
ไปใกล้ๆ
แต่นี่อีกนะโอเค ถึงไหม อ่าโอเคนี่ตึงแนวนี้ ตึงมาถึงนี่เลย หรือถ้าเราอยากจะนวดในท่าตึงนะครับก็จับให้ตึงก่อนแล้วก็นวดนี่ นี่เส้นนี้แข็งอยู่เนี่ย อืมเนี่ยแข็งเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เส้นตะนะสัตปัตตคาบนอกคือเส้นนี้ หรือกล้ามเนื้อกลุ่มด้านนอกนั่นเอง จะตึงอยู่เราก็สามารถคลาย เห็นไหมเนี่ย เพราะจานยืดตึงแล้วจานกดได้ง่ายแล้ว เราจะฟิลเจอแล้วแข็งโป๊กเลย เอออ่าเอาประมาณเอาประมาณ อ่าพักพักเส้นนอกก็ตึงครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ
อืม
นะ คนเราเวลายืนเดินมากบางทีก็เนี่ยขาด้านหน้า quadriceps ใช้ท่านี้ นะใช้ท่านี้กดลงไป ก็จะยืดหน้าขาเพราะบางทีมันล้าด้วย ตึงไหมเห็นไหม อ่าคลายตัวนี้ล็อกตัวนี้กด นะตัวนี้ล็อกไว้ตัวนี้กดลง อันนี้ต้องมีข้อแม้ว่าเข่าเขาต้องไม่มีปัญหานะ
อืม
ถ้าเป็นเข่าเสื่อมเข่าอะไรหรือเจ็บเนี่ยท่านี้ใช้ไม่ได้ ต้องมีข้อแม้เหมือนกันทุกอย่าง ต้องวิเคราะห์ด้วย ตึงไหม
ตึง
โอเคคลายพักเขา ตึงไปหมดแหละ <laughs> ขา นี่ถ้าที่เขาเริ่มหย่อนได้มากขึ้นเราก็สามารถจะใช้นะกดลงไปใช้ศอกกดลงไปที่กล้ามเนื้อ เห็นไหมครับนี่ ตึงไหมเห็นไหมใช้เทคนิค stretch ร่วมกับการนวด เห็นไหมจะได้ผลเร็ว ใช้แรงน้อยอ่า นิดเดียวคนไข้ก็อึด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 แล้ว อันนี้ก็ตบเพื่อให้ผ่อนคลายบ้างให้เลือดให้เขาพักเมื่อกี้เรากดมันจะเกิดแรงเครียดเหมือนกัน ให้เขาพัก อ่าแล้วค่อยๆทำใหม่สลับไปมาอย่างนี้นะ ตึงไหม อันตึงได้แล้วพอได้มากขึ้นแล้วไหม อ่ะคลายถ้าเราจะไม่นวดก็กดคลายกดคลายก็ได้ได้หลายเทคนิค นะครับ ก็ต้องดูคนไข้ทนได้ไหมเอาคนไข้เป็นหลัก อ่ะคลาย อ่ะถ้าทำเองนะหมอสอนให้ทำเองอ่ะยกคนนี้มา กดลง เออเห็นไหมอันนี้เป็น auto self ให้เขาทำเองตึงไหม อันนี้เราไปยืดเองได้ท่านี้ ไม่ต้องรอหมอนะ <laughs> ทำเองได้เลยเห็นไหมอาจารย์คือเราจะมีท่าทั้งให้เราทำให้คนไข้แล้วหรือให้คนไข้ทำเองได้ ก็หลักการเดียวกันเห็นไหมเอาขาข้างดีมาช่วย ให้เขาพักบ้าง อ่ะนอนตะแคงครับเดี๋ยวอาจารย์คลายเส้นหลังให้ ถ้าหลังเนี่ยก็มักจะเป็นพวก quadratus lumborum นะ ท่านี้ ถึงไหมถึงไหมโอ้โหเลย quadratus lumborum นี่มัดนี้ที่ตึงมาก นี่ขนาดไม่ได้เอาหมอนรองนะ
อืม
ถ้าเขาตึงมากเรากดในท่าหย่อนก็ได้แล้วเพราะเขาตึงแต่ถ้าเขาหายไปเหลือน้อยลงน้อยลงต้องหมอนรองให้ตึงมาก แล้วเราถึงเส้นถึงจะลอย เห็นไหมนี่แหละนี่แหละตัวปวดหลังเขา ที่เขาตื่นเช้ามาปวดก็เพราะมัดนี้แหละ อืดๆเลย แข็งโป๊กอย่างงี้ คลาย อ่ะพักพักพักให้น้ำให้ท่าหมดยก <laughs> เออเลยเห็นไหม เพราะมันสะสมมาครับมันสะสมมานานแล้วไม่ได้แก้อย่างถูกวิธี
ครับว่า
อืม
นะการแก้ไม่ยากก็คือต้องเอ็กซ์ไซส์ให้ถูกท่า ถ้าการไปนวดมันก็ได้ผ่อนหนึ่ง ทำไมถึงกลับมาเป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้วก็เพราะว่าพฤติกรรมอาชีพ ของเรา จ้า อ่ะ อะไรก็ได้ดูใครอยู่แต่